ฝนตกแล้วจ้าอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตกได้ประมาณ15 นาทีแล้ว หายคลายร้อนสักที ตกพอประมาณค่ะทุกคนต้นผลไม้รอดแล้ว ต้นมะเงาะต้นทุเรียนรอดล่ะค่ะพี่น้อง เมื่อเช้านี้ยังแดดเปรี้ยงอยู่เลย กลับมาถึงบ้านประมาณ นี่บ่าย 2ค่ะพี่น้อง ปรากฏว่ามีก้อนเมฆมานิดหน่อยกระจายทีนี้ก็ตกปอแปะปอแปะทีนี้ก็มา สู้ใหญ่แล้ว ขอบคุณฝนนะคะที่ตกลงมาให้ต้นไม้ไม่ได้ตาย แมงเม่ากำลังออกเต็มเลยพี่น้อง ถ้าแมงเม่าออกนี่ฝนตก หัวแรงนี่รับรองแมงเม่าเต็มบ้านเลยแหละ ตกแห้งเติบอยู่ค่ะพี่น้อง นี่จมอยู่เป็นเดือน2 เดือน3 เดือนแล้วฝนบ่ตกจักเทื่อ นี่ละครั้งแรกที่ตกแห้งแล้วก็ตกโดนค่ะพี่น้อง ฝนแรกของฤดูกาล วันที่1 พฤษภาคม 2567 ค่ะทุกคนฝนตกแล้ว ตกโลดตกโลดตกโลด